ครับก็นะครับสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยสวัสดีทุกคนนะครับโค้งสุดท้ายนะครับไปต่อเลยเมื่อกี้นะครับผมในส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับก็จะลงในส่วนของตัวเลขก็คือเป็นเลข ล่างนะครับ ล่างจบไปทุกกระบวนท่านะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเราจะไปพบกับชุดบนละทีนี้นะครับ เอาละครับสำหรับหวยชุดบนนะครับเราก็จะสรุปให้ ในส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับก็จะตามตัวเลขเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนกันนะครับ การสรุปเลขนะครับวันนี้จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูทีละขั้นตอนนะครับเหมือนเลขล่างเลยนะครับ สำหรับหวยชุดที่หนึ่งนะครับวันนี้สรุปแล้วก็คือจะเป็นเลขสรุปบนนะครับ สิบหกพฤษภาคมนะครับ มาแล้วนะครับเลขเด็ดแอปเปิลนะครับ หวยสรุปบนเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเป็นการคัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเด่นบนเนี่ยนะครับชุดการันตีนะครับเด่นเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องติดเนี่ย เด่นชุดที่หนึ่งนะครับ เก้า นะครับจากนั้น ก็จะเป็นเลขเจ็ดครับ และก็ศูนย์ครับ เอาละครับเลขเด่นบนเนี่ยนะครับเก้าเจ็ดศูนย์นะครับต้องมีติดมานะ นะครับก็หลังจากที่ผมได้ทำการคัดสูตรให้แล้วเนี่ยนะครับเอาล่ะทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ชุดวิ่งนะครับเดี๋ยวจะมีตามขั้นตอนนะครับสำหรับเลขวิ่งบนนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกนี้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับสำหรับตัววิ่งวิ่งเก้า กับวิ่ง เจ็ดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเก้ากับหกมันจะเป็นตัวเดียวกันระวังให้ด้วยได้ด้วยนะครับเพราะว่าหกนี่ก็ชนเยอะเหมือนกันเห็นไหมครับเราก็จะเห็นทันทีเลยว่าหวยเนี่ยนะครับเลขเจ็ดเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวเลขตัวเดียวนะครับเลขก็อยู่ในตำแหน่งไหนครับเลขเจ็ดอยู่ในตำแหน่งหลักสิบเนี่ยนะครับเป็นเลขตัวเดียวเห็นไหมครับ และก็หลังจากนั้นมานะครับนี่สองสูตรชนเลยนะครับเลขเจ็ดอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดวิ่ง และก็ต่อไปเนี่ยนะครับเราจะไปประกบนะครับกับตัวเด่นซึ่งตัวนี้นะครับสูตรเนี่ยนะครับจะเดินมาทั้งหมดแล้ว นะครับเดินมาแล้วสอง สี่ หก เจ็ดงวดนะครับฉะนั้นงวดนี้นะครับเรา ได้ที่เลขสามนะครับเห็นไหมครับ เอาเป็นว่าชุดนี้เนี่ยนะครับอยู่ตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับเห็นไหมครับ หลักร้อยนะครับก็คือตัวนี้เลย เลขสามเมื่อกี้นะครับเราก็จะเห็นเป็นเลข หลักสิบ สามกับเจ็ดนะครับไปแล้วหนึ่งตัวหนึ่งชุดนะครับอย่าลืมนะครับ อันนี้เห็นไหมครับหลักร้อยของเราหลักร้อยสรุปแล้วก็คือหลักร้อยสองชุดนะครับ หลักร้อยบนสองชุดเนี่ยนะครับ เราจะ ได้เลขสามกับเลขสี่ นะครับเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยนะครับร้อยบนเนี่ยนะครับได้สามกับสี่นะครับเอาละทีนี้ นะครับ ปักหลักร้อยนะครับเราจบกันที่สามและก็เลขสี่นะครับในชุดบนเนี่ย ทีนี้นะครับไปดูต่อนะครับทีละชุดชุดนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวเลข ศูนย์เห็นไหมครับศูนย์เนี่ยชนกันอยู่ในตำแหน่งไหนเอ่ยนะครับซึ่งตัวเลขนะครับออย่างเช่นหกสองนะครับมันไม่ชนเนาะหกสองในคู่เข้าหกสอง หนึ่งแปดเข้าแปดหนึ่งและก็เก้าแปดออกเก้าแปด และงวดล่าสุดเข้าหกหนึ่งนะครับหวยออกหนึ่งหกฉะนั้นงวดนี้ได้เลขศูนย์นั่นหมายความว่าศูนย์เนี่ยนะครับศูนย์กับศูนย์เนี่ยนะครับ เราชนสองสูตรนะครับฉะนั้นเมื่อกี้สามนะครับแล้วก็เจ็ดแล้วก็สี่นะครับเราก็จะได้ทันทีเลยที่สามศูนย์เจ็ดนะครับเอาละเดี๋ยวหรือสามเจ็ดศูนย์เห็นไหมครับอันนี้เราก็จะได้เลขศูนย์นั่นเอง ศูนย์เนี่ยนะครับเข้าคู่ เห็นไหมครับอันนี้คู่หก นะครับตัวนี้นี่ไงครับเป็นคู่ชุดอือหือตัวนี้น่าจะเป็นชุดวิ่งล่างด้วยซ้ำนะครับ วิ่งล่างนี่ก็ยังติดแต่นี่มาบนเห็นไหม มาบนนะครับนี่เห็นไหมได้ศูนย์ฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อกี้เราได้หลักร้อยที่สามกับสี่แล้วก็หลักสิบเลขเจ็ดนะครับ หลักสิบของเรานะครับวางไว้เลขเจ็ดมาแล้วครับหนึ่งตัวแล้วก็จะหนีไปไหนไม่ได้เลขศูนย์นี้ต้องอยู่ในตำแหน่งของหลักหน่วยนั่นเองนะครับ เอาละทีนี้เห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับผมจะคัดแยกตัวเน้นให้ตรงนี้เลยที่ สาม เจ็ด ศูนย์นะครับย้ำชุดเน้นสามเจ็ดศูนย์กับ สี่ เจ็ด ศูนย์ย้ำนะครับผมหวยทุกตัวยังไงก็ต้องตัดเล่นด้วยนะครับบางทีเราไม่ตัดเราจะพลาดโอกาสมากนะครับเห็นไหมครับ เราจะพลาดได้เลยฉะนั้นจากนี้ไปจะเป็นชุดสูตรนะครับสูตรที่ว่านี้นะครับเป็นหวยสูตรชุดเลขสามตัวตรงนะครับเอาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าจะได้ส่วนตัวเลขชุดไหนบ้างชุดที่หนึ่งนะครับ เราได้สามศูนย์เจ็ดนะครับจับชุดกันแล้วเห็นไหมครับหวยออกมาเลขสามศูนย์เจ็ดนะครับอันนี้เน้นหนักอัดเน้นนะครับต่อไปนะครับชุดที่สองนะครับ แปดศูนย์หกเห็นไหมครับ ย้ำนะครับแปดศูนย์หกแล้วก็ แปดศูนย์เจ็ด เมื่อกี้ศูนย์เจ็ดอันนี้ก็แปดศูนย์เจ็ดแล้วก็แปดศูนย์หก นะครับแปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์หกแล้วก็สามใช่ไหมครับ แล้วก็สามเจ็ดศูนย์อ่าสามศูนย์เจ็ดโอ้โหอันนี้สามเจ็ดศูนย์โอ้โหเนาะ สามศูนย์เจ็ดกับสามเจ็ดศูนย์นะครับ สามศูนย์เจ็ดกับสามเจ็ดศูนย์เนี่ยนะครับเราจะลงมาเป็นตัวเน้นอย่าลืมนะครับ สาม ศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็ แปด ศูนย์เจ็ด นะครับก็คือผมไล่ตามสูตรไปเลยนะครับแล้วก็แปดศูนย์หกนะครับ นี่เลยนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับแปดศูนย์เจ็ดแล้วก็แปดศูนย์หกจบไปแล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะเห็นอีกหนึ่งชุดเลขสามตัวตรงนะครับสำหรับชุดนี้นะครับไม่เบาเหมือนกันนะครับชนหนักอัดเน้นได้ที่สี่เก้าเจ็ดนะครับเห็นไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยสี่เก้าเจ็ดเห็นไหมครับตำแหน่งหลักร้อยเราน่าจะโอกาสถ้ามันจะกระโดดขึ้นไปเป็นสี่ศูนย์เจ็ดมีไหมร้อยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอกาสที่มันจะมาเห็นไหมครับ ส่วนสูตรนี้น่าจะอ๋อสูตรนี้เลขครบบนเลขสามสูตรนะครับสี่ อันนี้จะเป็นเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเก้า เก้าสี่นะครับแล้วก็เก้าเจ็ดนั่นเองเห็นไหมครับสี่เก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ดเนาะฉะนั้นเนี่ยนะครับชุดนี้เราจะลงกันไปอีกที่ สี่ เก้าเจ็ดอย่าลืมนะครับหวยโอกาสที่มันสี่เก้าเจ็ดจะเป็นสี่ศูนย์เจ็ดนี้ก็มีนะครับอาจจะเป็นไปได้ เอาละครับในส่วนของชุดต่อไปนะครับผมเราก็จะ ได้อีกในส่วนของชุดสามตัวตรงเหมือนกันนะครับจะได้ตัวไหนนั้นเดี๋ยวนะครับเราค่อยไปดูต่อชมต่อได้เลยนะครับ เอาล่ะใครที่รอในส่วนของเลขสูตรเก่าเนี่ยนะครับสูตรนี้ นะครับซึ่งจะเดินมาทั้งหมดแล้วนะครับสามงวดติดนะครับทุกคนคงจำได้ดีนะครับ จำได้ดีที่ว่านี้ก็คือเป็นสูตรเลขสามตัวนะตัดเล่นเนี่ยเห็นไหมครับเก้าแปดหนึ่งนะครับจำได้นะครับไอตัวแปดหนึ่งของเราเนี่ยนะครับ นี่เลย อ๋อนี่เลยนี่เลยนี่เลยครับผมที่ว่ามันออกแปดหนึ่งเนาะจำได้นะครับหลังจากนั้นมาในงวดถัดมา แอดเปิล ก็ลงให้นะครับเห็นไหมครับพอ แอดเปิล ลงเสร็จปุ๊บนะครับอันนี้มีคลิปให้ชมด้วยนะครับก็ได้ที่หกหนึ่งห้าจากนั้นหกหนึ่งห้าเรา ตัดเล่นได้หนึ่งหกเอาละนะครับเห็นไหมครับสูตรนี้ฉะนั้นในงวดประจำวันที่ ผมจะลงให้เลยนะครับกับสูตรเก่าที่ว่านี้ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ เก้าแปดศูนย์ นะครับ หนึ่งหนึ่งหก อันนี้จะเป็นชุดเก่านะครับแล้วก็ หนึ่งเจ็ด เราจะได้ตัวไหนครับเพื่อที่จะเบิกมือครั้งตัวเลขมันอาจจะชนกับในส่วนของชุดสองตัวด้วยนะครับหลักร้อยครับสอง บวกศูนย์ได้สอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกเก้านะครับผมเป็นสิบห้า และก็หลักสิบนะครับ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสามนะครับเป็นเจ็ด หลักหน่วยครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ห้าบวกหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นหก หกบวกเก้า นะครับเป็นสิบห้า เอาละเห็นไหมครับโอ้โหหวยเนี่ยนะครับตัดเล่นได้ฟันได้หางเดียวฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าลืมเป็นสี่เจ็ดห้าก็อาจจะเป็นได้สามเจ็ดห้าก็อาจจะเป็นได้นะครับหรืออาจจะหามก็ได้นะครับได้ที่ ห้า เจ็ด ห้าโอ้โหโอกาสน่าจะหามก็น่าจะมีด้วยนะครับเห็นไหมครับระวังให้ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับห้าเจ็ดห้านะครับเราตัดเล่นเจ็ดห้าแต่ที่จริงแล้วเจ็ดมันก็มีอีกต่างหากนะครับเห็นไหมครับ ในส่วนของเจ็ดเนี่ยนะครับเหมือนจะยืนตัวกันได้เลยเนาะ ต่อไปเนี่ยนะครับ เราได้ที่ห้าเจ็ดห้า แอปเปิล ว่าไม่น่าหามนะ เราตัวหามไม่ เดี๋ยวตัวหามจะวางไว้ฝั่งนี้ห้าเจ็ดห้าสี่ เจ็ด ห้าแล้วกัน เมื่อกี้ได้ห้าเจ็ดห้าเอาแล้วครับต่อไปนะครับตรงนี้มันจะจบนะครับน่าจะจบแล้วนะครับแต่ว่าสูตรที่ผมได้คำนวณไปก่อนหน้านี้นะครับตัวเลขมันจะมีในส่วนของตัวเลขก็คือ แปด นะครับหก สอง เจ็ดนะครับ สอง เจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดเนาะ เห็นไหมครับตัววิ่งของเรา อันนี้นะครับเลขศูนย์ตัวเดียวนะครับตัววิ่ง หวยเนี่ยตรงผมต้องบอกก่อนว่าเห็นไหมครับเลขหนึ่ง นะครับตัวนี้นะครับได้เลขหนึ่งทุกคน เห็นไหมครับเลขหนึ่งเลขเจ็ดนะครับเลขหนึ่งเลขเจ็ดหวยเนี่ยนะครับจะอยู่ในเกณฑ์นี้ นะครับเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดสามตัวเอาละใจเย็นครับผมนะ ครบแล้วทีนี้นะครับหวยสูตรเก่าเนี่ยนะครับหลายคนทักมาเยอะพอสมควรนะครับเกี่ยวกับเรื่อง Apple ไม่เห็นลงตัวในส่วนของชุดหกสองให้เลยนะครับ อย่างงวดที่ผ่านมาได้แต่หกสองนะครับงวดนี้ก็ไม่เบาไม่แผ่วเหมือนกันนะครับ หวยออกมาในทิศทางเดียวกันมาก โดยเฉพาะ นะครับโดยเฉพาะนะ นี่เลยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละทีนี้ เราจะมา สรุปนะครับในส่วนของเรื่องตัวเลขเนาะ นี่ครับตัวเด่นของเราเด่นบนเนี่ยนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าเลขเจ็ดกับเลขเก้านะครับและก็ตัววิ่งนะครับก็จะเป็นส่วนของตัวเลขคือเลขศูนย์ นะครับ ตัววิ่งเนี่ยคือเลขศูนย์นะครับเห็นไหมครับ และก็เลขเจ็ดเลขเก้าเห็นไหมครับเราก็จะจับชุดออกมาแล้วนะครับที่ห้า สอง เจ็ดนะครับเอาแล้วนะครับ ตัวนี้จะตามเป็นสูตรแล้วนะครับ ห้า สอง เจ็ดครับ จากนั้นมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลข สอง ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ดนะครับโอ้โหแปดศูนย์เจ็ดนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แปดศูนย์เจ็ด อันนี้ก็แปดศูนย์เจ็ดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อ่าสี่เจ็ดศูนย์โอ้ยสี่เจ็ดศูนย์ก็มีแล้วนี่ นี่ไงครับโอ้โห เข้ามาชุดเต็มก่อนนะครับ สี่เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์เจ็ด แล้วก็ ห้าสองเจ็ด แล้วก็สองศูนย์แปดนะครับจบแล้วนะครับทีนี้ เอาละทีนี้ผมจะวิเคราะห์ให้กับกันแบบตรงๆเลยนะครับใครที่ชื่นชอบในส่วนของตัวตรงๆเนี่ยนะครับชุดเต็มเรานะครับเดี๋ยวผมจะไล่ในส่วนของตัวเลขชุดสามตัวเนี่ยก็คือเป็นเลขหน้าศูนย์ นะครับหน้าศูนย์ที่ว่านี้นะครับเอาละ สาม นะครับศูนย์ เจ็ด อันนี้จะสรุปเลยแล้วกันนะครับชุดเต็มบนนะครับ สามศูนย์เจ็ด นะครับ สี่เจ็ดศูนย์ นะครับสามศูนย์เจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดศูนย์นะครับต่อไปเนี่ยนะครับ แปดศูนย์หก นะครับเล็กก็สองศูนย์แปดนะครับ เห็นไหมครับ แปดศูนย์หก สองศูนย์แปดนะครับ เอาละครับเห็นไหมครับชุดเต็มของเราแปดศูนย์หก สองศูนย์แปดต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขเนี่ยสี่เก้าเจ็ดนะครับแล้วก็ สี่เจ็ดห้า ห้าสองเจ็ดนะครับ ไม่เยอะนะครับแล้วก็สี่ เก้า เจ็ด นะครับ สี่ เจ็ด ห้านะครับสี่เก้าเจ็ด สี่เจ็ดห้าแล้วก็ห้าสองเจ็ดนั่นเองนะครับเอาละทีนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมว่าตัวเนี้ยนะครับเราได้เลข ตัววิ่งเนี่ยนะครับมันจะมีเลขเจ็ดแล้วก็ศูนย์ แล้วก็เลขหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้นะครับ เลขเจ็ดเลขศูนย์เลขหนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดหรือว่าศูนย์หนึ่งเจ็ดหรือศูนย์เจ็ดหนึ่งก็ได้นะครับหรือจะเป็นสี่หนึ่งเจ็ดก็ได้เหมือนกันนะครับ สองศูนย์แปดเอายางเอาแล้วนะครับแล้วก็ สี่ นะครับหนึ่งเจ็ด นะครับอันนี้เราก็จะได้ส่วนตัวเลขเป็นชุดเต็มๆแล้ว นะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวคัดเน้นนะครับเราจบกันแล้วนะครับทีนี้ครบทุกประการนะครับอ๋อยังมีอีกนะครับก็คือตัวห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ นี้น่าจะเป็นห้าหนึ่งเจ็ดสูตรสามตัวตรง เอาละเจ็ดกับเก้าจบไปแล้วเนาะ เอาละทีนี้นะครับเลขสามตัวตรงนี้นะครับจะเป็นตัวเลขชุดสูตรนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นเทียบให้กับตัวเด่น นะครับและก็เป็นสูตรหลักสิบสูตรหลักหน่วยนะครับ ทีนี้ แอดเปิล จะวางในส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับคัดเน้นให้ทั้งหมดสี่ชุดตรงนะครับสี่ชุดตรงนี้จะเป็นเฉพาะชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวที่ว่านี้นะครับเราจะต้องเห็นเด่นได้ชัดนะครับกันเลยที่ ชุดที่หนึ่งนะครับเราจะแยกเป็นชุดมาที่ห้า สอง เจ็ดนะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นชุด คัดแล้วนะครับ แน่นอนนะครับชุดคัดเน้นเรายังไงก็ต้องเน้นเป็นชุดอยู่แล้วนะครับห้า สอง เจ็ดครับ นะครับต่อไป หลังจากนั้นมานะครับก็จะเป็นห้า สอง เจ็ด และก็สอง ศูนย์ แปดนะครับ ต่อไปนะครับห้า สอง เจ็ด สอง ศูนย์ แปด อันนี้เล่นได้เลยนะครับจริงๆแล้วชุดสามตัวนะครับมี โอกาสที่จะเข้ามานี่ผมว่ามีโอกาสแล้วก็สี่เจ็ดศูนย์นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขแปดศูนย์เจ็ดนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็จากนั้นนะครับ สี่ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดเราเห็นตัวนี้ไหมครับสามเจ็ดศูนย์กับสี่เจ็ดศูนย์เนี่ยนะครับ สามเจ็ดศูนย์เรายังไม่มีเลยนะครับ มีแต่สี่นะครับผมนะ เอาล่ะ เลขเนี่ยนะครับตามนี้ได้เลยเนาะ นะครับสำหรับตัวคัดเลขสามตัวเนี่ยนะครับยังไงก็มีกำไรนะครับผมนะหาให้ได้นะครับในส่วนของตัวนี้แล้วทีนี้เนี่ยนะครับในหลักของการเล่นเลขสองตัวแน่นอนนะครับการเล่นเลขสองตัวนะครับเมื่อกี้เราจะเห็นเป็นชุดๆอยู่แล้วนะครับที่ ถ้าเป็นเลขศูนย์นะครับ อุ้ยแปดศูนย์หกของผมไปไหน นะครับอุ้ยลืมเลยแปด ศูนย์หกเนี่ยนะครับ เอาล่ะฉะนั้นนะครับศูนย์หกครับ ศูนย์เจ็ด แล้วก็จะมีหน้าหนึ่งนะครับก็จะเป็นหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด อันนี้ตัดไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวตัดไปเลยตัดไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องไม่ต้องถ้าคิดว่ามันออกไปแล้วนะแต่ว่าผมจะลงตามสเต็ปก็คือชุดเต็มนะครับสองหก สองเจ็ด ประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับ หวยตามสูตร ชุดเต็มนะครับ เล่นชุดเต็มเนี่ยนะครับมันจะมีหลักสิบ หลักสิบนะครับเกิดใครอยากจะจับคู่นะครับหลักสิบเนี่ยให้จับนะครับในส่วนของตัวเลขเนี่ย ศูนย์หนึ่งสองอันนี้จะเป็นหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ แน่นอนนะครับหลักหน่วยของเราเมื่อกี้หกดับล่างเนี่ยมันต้องมาบนนะครับจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของเลข หกกับเจ็ดและก็เลข เก้านะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในหลักของหก เจ็ดนะครับก็คือจะยืนตัวจากนั้นเนี่ยนะครับตัวเลขเก้ากับเลขห้าเนี่ยอันตรายฉะนั้นนะครับคัดเน้นเลขสองสูตรชุดสองตัวนะครับเอาละ คัดเน้นเลขสองสูตรชุดสองตัวนะครับเราจะเห็นทันทีเลยว่าศูนย์หก ศูนย์เจ็ดและก็สองหกกับสองเจ็ดนะครับ อันนี้สรุปนะครับในส่วนของชุด วี ไอ พี นะครับ มา จะสรุปให้นะครับในส่วนของตัวคัดเน้นเป็นหนึ่งเห็นไหมครับหนึ่งเนี่ยไม่ธรรมดานะ เห็นไหม หนึ่งตัวเดียวเนี่ย นะครับเอามาละทีนี้ ตัวคัดเน้นนะครับศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับ ฟาดหนัก ศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็ ตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้ก็จะเห็นได้ทันทีเลยที่หนึ่งเจ็ดนะครับ จากนั้นก็จะเป็นสองเจ็ดครับ ส่วนเลขหนึ่งหกเนี่ยแอดเปิลนะครับคือหนึ่งหกคิดว่าไม่น่าจะมาอีกนะครับ นะหนึ่งหก แอดเปิลคิดว่าไม่น่าจะมาฉะนั้นเนี่ยนะครับสี่ชุดบนเนี่ยนะครับอัดหนักอัดเน้นนะครับ เอานะครับสี่ชุดบนนี้จะมีสี่ชุดเนาะบนนะครับอันนี้บนคือบนนะครับต่อไปนะครับมันจะมีคู่อ่าสองเก้านะครับกับสองเจ็ดเนี่ยนะครับฉะนั้นเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะคัดตามตัวเน้นให้กับสมาชิกก่อนแล้วเราก็ไปตามนี้เลยนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับตัวอัดตัวเน้นนะครับเราจะเห็นทันทีเลยว่าเมื่อกี้สามเจ็ดศูนย์นะครับ สามเจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ด นะครับและก็สี่เก้าเจ็ดนี่ก็เออสี่เก้าเจ็ดลืมเลยนะครับสามเจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ดและก็แปดศูนย์หก นะครับ แปดศูนย์หก แปดศูนย์หกแล้วก็ จบแล้วนะครับเอาจริงแล้วตัวนี้เนี่ยคืออยากจะให้ทุกคนนะฟาดตรงนี้นะครับก็คือสามเจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ด แล้วก็แปดศูนย์หกนะครับกับ หกหนึ่งเจ็ดก็ได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นสี่เก้าเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับ สี่ เก้าเจ็ด อย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะมันชนเยอะอยู่ฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ให้เล่นตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ เอานี้เลยนะครับบนสำหรับคนงบน้อยเนี่ยให้จัดตามตัวนี้นะครับสำหรับคนที่คิดว่านะครับตัวเต็มตัวตายเนี่ยนะครับก็จะมาในส่วนของชุดเต็มแล้วกันเนาะตามนี้เลย นะครับชุดเต็มนะอันนี้ชุดเต็มบนนะครับเลขสามตัวเนี่ยนะครับถามว่าเล่นได้ไหมก็จัดได้ ยังไงก็กำไรอ่ะนะครับสามตัวตรงโต๊ดเนี่ยนะครับแล้วก็ตามนี้ได้เลยนะครับส่วนชุดสองตัวนะครับก็ยังเห็นอยู่นะครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็ ชุดอัดชุดเน้นก็จัดได้ตามนี้ นะครับเอาละวันนี้ขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ